ไม่ถูกใจเราบ้างมันนานไป แต่ก็เอาละ ก็ถือว่าไอ้รัฐบาลนี้ นับแต่วันนี้ไปมันมีสิทธิ์อยู่ถึง20 เดือน จนจะหมดวาระ แต่เมื่อมันถอย ให้อยู่ได้แค่4 เดือนก็ถือว่ามันยอมเรา16 เดือน เราก็เห็นว่าเอา เรารับได้ แต่ว่าไอ้แผนปรองดองของมันเนี่ย เราก็บอกว่าพวกเราก็จะปฏิบัติตามกฎหมาย ใครถูกหมายเรียกใครถูกหมายจับ เราก็จะไปมอบตัว นะครับ แต่ว่ารัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กับนายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนกับพวกเราด้วย เราไม่เรียกร้องการประกันตัว เพียงแต่ว่าเราเอานายสุเทพเป็นบรรทัดฐานถ้ามันได้ประกันตัวพวกเราก็ต้องได้ประกันตัว แต่มาถึงวันนี้มันแหกตา นะครับ ไปนั่งคู่กับอธิบดีกรม DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษ ในฐานะผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา และบอกว่ามาแล้ว ไอ้มึงมาอย่างนั้นแล้วมึงมาหากันทุกวันกูก็รู้ เพราะว่าไอ้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมันเป็นกรรมการสอช.มันก็นั่งคู่กันอยู่ที่ราบ11ทุกวัน แต่ว่าเราไม่ต้องการให้เองไปนั่งคู่กันแล้วมาถ่ายรูปลงหนังสือพิมพ์ ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนเรา ถ้าเองได้ประกันตัว เราก็จะเรียกร้องตัวเราด้วยว่าต้องได้ประกันตัวเหมือนนายสุเทพเทือกสุบรรณ แต่ถ้าเขาขังนายสุเทพ เราก็จะบอกว่าพวกข้าพเจ้าทั้งหมด ไม่ขอประกันตัวเหมือนไอ้เทือก แต่จะขอเพียงอย่างเดียว ว่าให้ขังรวมกับไอ้เทือกเท่านั้นเอง นี่เป็นคำขอพิเศษ เราต้องการขังรวมกับไอ้เทือก จะได้ถามว่ามึงสั่งยิงคนจริงหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าณเวลานี้พี่น้องที่เคารพ ไอ้รัฐบาลนี้มันแหกตา พอแหกตามันก็บอกว่า คนเสื้อแดงนี่ไม่สนองแผนปรองดอง เพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงนี่ดื้อแพร่ง ต้องการทำให้ความเสียหายให้เกิดขึ้นในบ้านในเมือง นะฮะ พอมันประพูดแค่นั้นปุ๊บ แม้ไอ้สอชออกมาเลยต้องปราบเช้าปราบเย็นตัดน้ำตัดไฟตัดโทรศัพท์ มันคล้ายๆกับไอ้พวกนี้เนี่ย มันมองเห็นคนเสื้อแดงไม่ใช่คนหรือไง นะ ตัดเส้นทางลำเลียงข้าวปลาอาหาร ไม่ให้นำอาหารส่ง และพฤติกรรมเลวทรามอย่างนี้มันเกิดขึ้นในรัฐบาลประเทศไทยณเวลานี้พี่น้องครับไอ้พฤติกรรมเลวทราม เดี๋ยวก็จะปราบเช้าปราบเย็น มันทำให้พี่น้องเราเหนื่อย พอบอกจะปราบทีคนก็เต็มทีจะปราบทีคนก็เต็มที ก็เห็นมึงจะปราบมา2 เดือนแล้ว ไอ้ที่ราชประสงค์เนี่ย พอบอกว่าจะปราบทีพี่น้องก็นั่งไม่เป็นสุขกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ พวกแท็กซี่ก็เสียเวลาที พอบอกเอ้าจะปราบ แท็กซี่ก็หันหัวมาราชประสงค์ไม่รับคนโดยสารเลย สามล้อมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกัน นี่มันไปทำลายเศรษฐกิจครัวเรือนเขาแท้ๆเลยเดี๋ยวจะปราบเดี๋ยวจะปราบทำให้แท็กซี่ก็ไม่เป็นตาอาหารหาเงินสามล้อก็ไม่เป็นตาหาเงินไอ้มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ไม่เป็นตาหาเงินคอยจะวิ่งมาราชประสงค์อยู่เรื่อย มันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง นะฮะ นี่ฝากบอกนายพิสิทธิ์และก็ผู้เกี่ยวข้อง ไอ้ที่เองบอกว่าจะ ปรองดองน่ะเองคิดให้ดี เมื่อเองพูดคำว่าปรองดองเขาก็รู้กันทั้งเมืองแล้ว ว่าเองเพื่อที่จะเอามากลบความโหดร้ายที่ได้กระทำตั้งแต่ปีกลายและก็ปีนี้ เพื่อให้แลดูดีไอ้ผักชีโรยหน้า ให้แลดูดีครับ เหมือนโจรเนี่ยมันไปปล้นไปฆ่าได้ทรัพย์ได้สินเข้ามา เสร็จแล้วก็มาทำตัวตั้งตนเป็นคนใจบุญ มาแจกโน่นบ้างมาแจกนี่บ้าง แต่เปล่าเบื้องหลังคือปล้นเขากินฆ่าเขากินมาตลอดเหมือนกันกับนายอภิสิทธิ์นายสุเทพไม่ผิดเลย มันเป็นอย่างนั้น นะครับ นอกจากนี้แล้วนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็อยากจะบอกว่า วันนี้เองต้องทำความสมานฉันท์ปลองดองไอ้คนรอบข้างบริวารของพวกเองก่อนให้เห็นก่อน นะฮะไม่ต้องมาบอกว่าจะปลองดองกับคนเสื้อแดง ไอ้คนเสื้อแดงนี่ไม่ได้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับใครอยู่แล้ว เองต้องไปบอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นไอ้สอช.ให้ออกหมายจับไอ้พวกเสื้อหลากสีหน่อยที่มันชุมนุมแล้วผิดพรก.เกินกว่า5 คน ไปจับไอ้กลุ่มพันธมิตรด้วย ที่ชุมนุมทางการเมืองเกินกว่า5 คน แต่วันนี้ไอ้หมอตุลยังประกาศชุมนุมอยู่ แล้วก็ไม่ได้มา4 คนด้วย มาเกินกว่า5 คน ตรงนี้มึงตอบสังคมได้หรือเปล่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ว่าไม่สองมาตรฐาน แผนปลองดองแต่จะให้คนอื่นไปปลองดองกับมัน แต่ว่าพวกมันทำอะไรไม่ต้องมีโทษ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้น นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และโลกทั้งโลกโปรดทราบ ว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันไม่ได้จริงใจกับแผนปลองดองคือพวกมันแล้วมันไม่จัดการ พี่น้องที่เคารพ ผมได้บัญชี รายชื่อ ของผู้ที่ถูกออกหมายจับ จากตำรวจพอดีผมก็เอาไว้ข้างหลัง เป็นปึกหนาขนาดนี้ครับ ลูกน้องผม มันอยู่วิทยุ นะไอ้คนนึงเนี่ย มันคอย เปิดเครื่องปิดเครื่อง ทำงานแค่นั้นแหละครับ คอยปิดเครื่องเปิดเครื่อง มันก็ออกหมายจับ มีหมายด้วย ในบัญชีนี่และมันมีที่อยู่ด้วย ผมนี่รู้สึกมันจะให้ไปคลอง5ปทุมธานีคู่กับวิภูแถลงพัฒนภูมิไทย เพื่อนผม ให้ไปอยู่โน่น นะครับผู้ควบคุมดูแลผม หรือว่าเจ้าของเรื่องเจ้าของคดี เป็นพันตำรวจเอก นอกนั้นพันตำรวจโทแสดงว่าผมเก่งกว่าคนอื่นหรือเปล่า